สวัสดีนะคะ คลิปนี้บีบี้ก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะบีบี้จะพาไปเที่ยวกันที่ประตูน้ำกันนะคะ ไปอัปเดตกันว่าประตูน้ำเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นนะคะ ไปเจอกันที่ประตูน้ำ นี่นะคะ ร้อนอยู่สาย 62 นะคะทุกคน นี่ก็ถึงอินทราสแควร์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปประตูน้ำกัน อันนี้ก็เป็นตึกใบหยก2นะคะ อันนี้ก็แยกมักกะสันนั่นเองนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่ห้างอินทราสแควร์กันนะคะ นี่นะคะข้างหน้านู้น อันนี้ก็จะเป็นตึกใบหยก2ไป เดินข้ามไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่า อินทราสแควร์นะคะ มี อะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันนะคะ เพราะว่าห้างนี้ก็เป็นห้าง ที่คุณแม่ลีน่าจังอยู่ใช่ไหม นะคะ ฉันนึกถึงคุณแม่ลีน่าจังอะ <laughs> แต่ เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มี เสื้อผ้าสวยๆ มีอะไรแบบนี้ นะคะ เนี่ย เห็นไหมกระเป๋า สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย กระเป๋าเดินทางนะ เวลาเพื่อนๆจะไป backpacker ไปเที่ยวอย่างเงี้ย ลองดูนะคะ อุ้ยแล้วก็มีรถมีอะไรด้วยอะ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะคะ นี่ก็จะมีของขายที่เป็นพวกของฝาก หรืออะไรประมาณเนี้ย เนี่ย แล้วก็มียา มีอะไรด้วยนะคะ ไปเดินกันไปต่อ นะคะ โอ้ย เสื้อผ้าสวยๆงามๆเยอะแยะมากมาย ไปเราเดิน มาดูกันนะคะ ถ้าใครมาที่อนุสาวรีย์ชัยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งรถ สายที่ผ่านไปประตูน้ำอ่ะ ลองดู นะคะ เนี่ยแหละ นี่นะคะ ก็มี เนี่ยมีนี่ด้วยนะเนี่ย มีเสื้อผ้ามีอะไรแบบเนี้ย ไป นี่นะคะ ไปเดินไปเรื่อยๆ อินทราสแควร์ บีบี้เคยมาถ่ายคลิปแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้น2 ปีที่แล้วแล้วนี่เสื้อผ้า อ่ะปะ เดี๋ยวเราไป อ๋อ มียาดมยาหม่องยาหอม เนี่ยเองดูดิเสื้อสวยปะ เนี่ยเสื้อโค้ทเวลาอ่ะเดี๋ยวเราก็เดินกันไปต่อนะคะเนี่ยมีพวกร้านเกมมีอะไรอุปกรณ์ เต็มไปหมดนะคะ เนี่ย แล้วเราก็เดินกันมาต่อนะคะ มีพวกของฝากของอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ก็มีนะเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ มีหลากหลายราคาเลยอะนะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราแวะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะมีอุปกรณ์มีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เนี่ยเห็นปะ กางเกง เสื้อหรืออะไรต่างๆนะคะ เนี่ยมีลายชงลายช้างก็มีนะคะ เนี่ยแล้วก็กระโปรงกระเป๋าโดยทั่วไปนะคะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งแล้วก็มาเที่ยวกันดีกว่า นะคะ อยู่ตรงนี้นะ นะประมาณนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็มียกทรงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ เครื่องสำอางแต่งหน้า เห็นไหม เนี่ยกระเป๋า โอ้ยอันนี้เป็นสินค้าทำด้วยมือเลยนะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยได้นะเนี่ยกระเป๋าช้างกระเป๋าแบบไทยแลนด์อย่างเงี้ยทุกคน เพื่อนๆลองดูนะคะ อ่ะลองดูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เสื้อผ้า นะคะ อันนี้ออกไปได้ปะ นั่นน่ะ นี่ไง บ้านคุณแม่ลีน่าจังอยู่เนี่ย อินทราสแควร์ นี่ไง เห็นปะ TSC Clinic เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ <laughs> เผื่อบางคนแบบ <laughs> เป็นแฟนคลับแม่ลีน่าจัง ฉันก็เป็นแฟนคลับแม่ลีน่าจัง บีบี้ก็เคยเจอคุณแม่ลีน่าจังนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับแกเลยแหละ อยู่ตรงนี้แหละ พี่เคยมาถ่ายรูปกับแก เคยเจอแก เนี่ย เสื้อผ้าสวยๆ เห็นปะ ลายเพ้นท์สวยๆมากเลยอ่ะ เนี่ย มีทองปลอมใช่ไหม หรือทองจริงวะเอง ดูดิ
ปลอม
ของปลอม อ่ะปะ นั่นไง นี่ไงทุกคน เนี่ยคุณแม่ลีน่าจัง เองเห็นว่าคุณแม่ลีน่าจังอยู่นี่ นี่ไง เนี่ยคุณแม่ลีน่าจังก็อยู่ นะคะทุกคน ประมาณนี้ นี่นะคะ คุณแม่ลีน่าจังน่ารักมากเลย เมื่อกี้ แกเอาเดินออกมาพอดีบีบี้ก็ทักทายแก แกจำได้นะคะ เพื่อนๆทุกท่าน เผื่อใครแบบเป็นแฟนคลับแกนะ นั่นแหละ นี่นะคะ ทุกคนดูป้ายนะคะ เผื่อใครสนใจอยากจะมาขายของ นะคะ ไปติดต่อพื้นที่เช่าได้นะคะ เนี่ยอยู่ติดกับแม่ลีน่าจังด้วย นะคะ นั่นแหละ เนี่ยเซลล์100 บาทเอง นะคะมีถูกๆก็มีนะ ราคาแบบประหยัดประหยัดแล้วข้างหน้านู้นก็จะเป็น ของฝาก นะคะเป็นของฝากของอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยร้านวันเอามอนเอาเลท เนี่ยมีเสื้อผ้าของคนแก่ คนผู้สูงวัยค่ะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะได้ค่ะขอบคุณค่ะนี่นะคะมาดูกันนะคะเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเผื่อแบบมี วัยผู้สูงวัยมาใส่แบบมาหาซื้อก็มาตรงนี้ได้นะอินทราสแควร์นะ <laughs> ค่ะประมาณนี้นะคะเนี่ยมีของฝากมีทุเรียนฟิตได้ด้วยเห็นไหม ไป งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน เนี่ยมีรองเท้าเห็นปะ เนี่ยแล้วก็มีโดยทั่วไปนะคะบีบี้ก็จะพยายามเดินช้าๆ เผื่อเวลามีคนเฒ่าคนแก่ดูอย่างเงี้ย นะคะ ก็จะได้แบบ เนี่ยแหละสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ปะ แล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปขึ้นอีกชั้นหนึ่ง หรือเขามีแค่2ชั้นน่ะพี่ก็จำไม่ได้อะบุ๊ก มี ข้างบนไม่มีแล้วเนาะ นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ คือมีหลากหลายนะเผื่อทุกคนมาดูกันอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสื้อผ้านี่ก็สวยๆงามๆกระโปรงกระเป๋า นะคะอันนี้ก็เป็นการพามาอัปเดต อินทราสแควร์ประตูน้ำฉบับของ BeeBie Ontour นะคะในปี 2568 ค่ะ2 ปีที่แล้วเราก็เคยมาแล้วไง นะคะแล้วเราก็ไม่ได้มาที่นี่อีกเลย แล้วก็ได้มาเจอแม่ลีน่าจังดีใจมาก เนี่ย เฮ้ยตรงนี้เราเดินมาแล้วเนี่ย นี่ไงตรงนี้ก็เป็นโซนเกี่ยวกับพวกไอที อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีไมค์ มีโซนไอทีด้วยนะ แล้วก็มีกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ นั่นแหละ ตรงนี้ก็เป็นโซนโรงแรมนะคะของโรงแรมอินทราสแควร์เฮ้ยอันนี้ยังมีอยู่อ่ะบุ๊กเล่นหน่อย นี่ยังมีอยู่นะเนี่ย
10 บาทอ๋อไม่เหรอ
สมัยพี่ก็ยังมีนะอันอย่างเงี้ยเด็กตอนพี่เด็กๆอะมี เนี่ยหย่อนแล้วก็ เป็นของเล่น เนี่ยมีเสื้อผ้าสวยๆอยู่ตรงนี้อีก ป่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มีทั้งของเด็กของอะไรแบบนี้ด้วย เนี่ย นี่ไงมีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นร้านของฝาก เนี่ย ป่าเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณชั้นแรกนะคะ เมื่อกี้เราพาขึ้นไปชั้น2เนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณชั้นแรกเราก็มาดูกันว่า มีเสื้อผ้ามีอะไรกันหรือเปล่า พาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งกัน เนี่ย อุ้ยมีร้านอาหารอินเดียด้วยอ่ะ เนี่ยเพราะว่าห้างนี้เป็นห้าง อินทราสแควร์เนาะ หอมนะหอมอยู่ แต่บีบี้กินไม่เป็นหรอกอินเดีย vegetarian ดิฉันกินไม่เป็น เนี่ย มีเหมือนกัน ไปเดินไปดูกันเรื่อยๆ มีกิฟต์ชง gift shop ด้วยอ่ะ กระเป๋า
Baby bag, baby bag จาโซ baby bag you like baby bag อันนี้ไปนี่
หืม
ปันโซนะ
นี่ อ๋อ ตรงนี้ห้ามเข้า อันนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ มีอันนี้ด้วย เห็นไหมกางเกงสวยๆทั้งนั้นเลย อ๋อ อ๋อ โอเค thank you <laughs> จ้ะ โอเค ไป ค่ะ ค่ะ นี่ เออ นี่นะ เนี่ยเดินต่อไปเรื่อยๆอุ้ยตรงนี้เป็นโซนใหม่หรือเปล่า เนี่ย เดินไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมีร้านของฝาก โอ้ยนั่นแหละก็แล้วตอนนี้ก็แบบ เซลล์999 บาทอะ เนี่ยเผื่อเป็น เสื้อแบบคุณสุภาพบุรุษใส่กันอะสวยๆงามๆนะคะตอนนี้เท่าไหร่แล้วกี่โมงแล้วอะ บ่ายสองครึ่งเหรอ โอ้ย ไป นี่นะ อินทราสแควร์ก็ยังมีอะไรที่แบบ ไปถือว่าเป็นอาณาจักรของเสื้อผ้าเลยอะทุกคน นะคะ ประมาณนี้ เป็นอาณาจักรเสื้อผ้าหลายๆหลายๆอย่างเลยให้เราได้ดูได้เห็นกัน นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามาอัปเดตกันนะคะ ไป กินเมซอนไหม มีเมซอนก็มี กินข้าวก่อนไหมบุ๊ก พี่ก็เริ่มหิวแล้วแหละ เนี่ย นี่ก็มีนะเสื้อผ้า เนี่ยเนี่ยชุดสูทอะสวย ชุดสูทก็สวยนะ เนี่ย เตรียมมาแค่แบบ2ใบแดงใบเทาเนี่ยเห็นปะสวยมากๆเลย เสื้อเชิ้ตค่ะค่ะค่ะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมเสื้อผู้ชายก็มีเห็นไหม เนี่ยประมาณเนี้ย นี่แหละ เดินมาเรื่อยๆ โอเคประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคนะเพื่อนๆนะ ก็ มีประมาณนี้สำหรับอินทราสแควร์ นี่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับอินทราสแควร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้าว่าบีบี้จะพาไปเที่ยวไหน อันนี้เป็นใบหยกหนึ่ง เนี่ยอินทราสแควร์มากันได้นะทุกคนนะ มาส่งเสริมการท่องเที่ยวกันนะคะ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาละเมิดผู้ใดนะคะ หากถ่ายคลิปวิดีโอโดนใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ เรามาทำเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันที่นี่